Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning all students and good morning all parents. Good morning on Friday. วันนี้วันที่เท่าไหร่คะนักเรียน Today is 15, right? วันที่ 15 แล้วเนาะ โอเค And today is the last day for learn, for study นะคะ for study on hand and on demand. So for the first of all, I wanna open our program by reciting Basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. โอเคนะคะ ในวันพุธที่ผ่านมานะคะ โอเค เราไม่ได้เรียนเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะ 1 วัน สำหรับวันนี้นะคะ อุมมีก็จะมาบอกแนวข้อสอบของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ การสอบของเรา เราจะสอบแบบออนไลน์นะคะ เราจะใช้โปรแกรม Google Form นั่นเอง โดยการทำข้อสอบในครั้งนี้นะคะ เราจะไม่ใช้กระดาษเขียนนะคะ ของอุมมี เราจะใช้ตอบใน Google Form ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้อุมมีจะมาบอกแนวข้อสอบนะคะ ในเรื่องที่เราเรียนเทอมที่ 1 จะมี 3 บทใช่ไหมคะ ให้นักเรียนกลับไปอ่านหนังสือทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง 3 บทก็คือเรื่อง greeting เรื่อง family แล้วก็เรื่อง at home นะคะ ให้นักเรียนกลับไปอ่านหนังสือทั้ง 3 บทนั้นมาเลยนะคะ ส่วนแบบทดสอบ รูปแบบการสอบก็คือของอุมมีจะมีข้อ choice นะคะ ระหว่างข้อ choice จะมี 4 ตัวเลือกให้นะคะ ให้นักเรียนเลือกข้อที่ถูกต้องก็คือจะมี 20 ข้อนะคะ 20 คะแนนตรงนั้น แล้วก็จะมีจับคู่หาคำมาเชื่อมกันให้เป็นประโยคที่ถูกต้องสมบูรณ์ตามหลักไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษ หรือหลัก grammar ของภาษาอังกฤษนะคะ 10 ข้อ 10 คะแนน รวมเป็น 2 ตอน ทั้งหมดก็ 13 คะแนน 30 คะแนนนั่นเองนะคะ โอเค ตอนที่ 1 นะคะ เรื่องอ่านในข้อ choice ให้นักเรียนกลับไปอ่านเรื่องของการแสดงถึงความเป็นเจ้าของ การแสดงถึงความเป็นเจ้าของเนี่ย เราจะใช้ประโยคยังไง ถ้าเป็นชื่อนะคะ ถ้าเป็นชื่อ ชื่อใครดี ชื่ออานัส ชื่อไฟซอน ชื่อ อาลาวีนะคะ ถ้าเราเป็นเจ้าของเราต้องเติม s ลงไปข้างหลังชื่อใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นชื่อที่ลงท้ายด้วยตัว s อย่างเช่นชื่ออานัสเราไม่ต้องเติม s ใช่ไหมคะ อย่างเช่นอานัสฮาฟิสไม่ต้องเติมอันนี้ให้นักเรียนกลับไปดูเรื่องของการแสดงถึงความเป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็เรื่อง pronoun I you we they he she it I me my mine myself you you your yours yourself we us our ours ourself อันนั้นตรงนั้นนะคะ ให้นักเรียน ไปดูในส่วนตรงนี้มาด้วยนะคะ จะออกสอบนะคะ แล้วก็ จะมีในเรื่องของบทที่ 3 ก็คือเรื่อง at home นะ ว่าใครอยู่ในห้องไหน อยู่ในส่วนไหนของบ้านมีก็จะถามตรงนั้นไป เราต้องใช้ pronoun คำว่าอะไรถึงจะถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ของ ภาษาอังกฤษหลัก grammar ของภาษาอังกฤษต้องใช้ประโยคยังไงไปดูแล้วก็การใช้ article นะคะ ระหว่าง a หรือว่า an เราต้องใช้ เมื่อไหร่ตอนไหน การใช้ a กับ an นะคะ เรื่อง article ด้วยเนาะ แล้วก็ จะมี ในเรื่องของคำศัพท์มาด้วยนะคะ เรื่องคำศัพท์ ตรงนี้ก็จะออกในบทของที่ 3 ในบทที่ 3 ของในหนังสือนักเรียนนะคะ ตรงนี้จะเอารูปภาพมาแล้วก็ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ที่ถูกต้องนะคะ ตรงนี้มันเป็นส่วนของข้อ choice ทั้งหมด 20 ข้อ ต่อไปตอนที่ 2 จะเป็นในส่วนของ เลือกคำตอบที่ถูกต้อง อันนี้เป็นการจับคู่นะคะ ก็คือให้นักเรียนเลือก ระหว่างในแถบหรือว่าในแถวด้านซ้ายมือของนักเรียนและแถบด้านบน เชื่อมโยงให้ถูกต้อง วิธีการทำตอนที่ 2 นะคะ มันจะมีแถวก็คือด้านซ้ายมือของนักเรียนมันจะเป็นคำศัพท์นะคะ แล้วก็จะมีคอลัมน์ ที่อยู่ด้านบน ให้นักเรียนจับคู่ระหว่างคำศัพท์ในแถวกับ คำศัพท์ที่อยู่ด้านบนตรงคอลัมน์นะคะ ในตอนที่ 2 มันจะมีทั้งหมดอยู่ 10 ข้อนะคะตรงนี้ วิธีการทำก็คือให้นักเรียนติ๊กในวงกลมให้ตรงกับคำศัพท์ที่ มีคำตอบที่เหมือนกันนะคะ มันจะมีทั้งหมด 10 ข้อ ถ้านักเรียนไม่เลื่อนไปด้านซ้ายมือมันจะไม่เห็นหมดนะคะ เวลาถ้าเราทำใน ในโทรศัพท์ แต่ถ้าเราทำในคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กเราจะเห็นทั้งหมดทั้ง 10 ข้อ อันนี้นักเรียนต้องเลื่อนไปทางซ้ายมือนะคะ เพื่อว่า
ให้เราทำเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมด 10 ข้อนั่นเอง จากนั้นนักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ พอกดถัดไปได้เสร็จแล้วก็กดส่ง ตรงนี้คะแนนที่เราทำมาก็จะส่งมาให้อุมมีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มันจะขึ้นว่าเราได้กี่คะแนน คะแนนเต็ม 30 คะแนน เราจะได้กี่คะแนนก็จะขึ้นคะแนนให้เราเห็นได้เลยนะคะ แต่ไม่ได้เฉลยคำตอบว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดที่เราทำมานะคะ คะแนนที่ได้ 1 แสดงว่าข้อที่เราทำถูก แต่คะแนนข้อไหนที่เราได้ 0 แสดงว่าข้อนั้นเราทำผิดนั่นเอง ข้อสอบของอุมมีจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ไม่สามารถทำเป็นครั้งที่ 2 ได้นะคะ ฉะนั้นเวลานักเรียนทำข้อสอบดูให้ดีๆนะคะ อ่านโจทย์ให้ดีๆ ก่อนจะตอบคำตอบนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบการชี้แจงเพียงเท่านี้นะคะ
ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำข้อสอบในครั้งนี้นะคะ ตารางของมีก็ได้โพสต์ไปแล้วในเพจนะคะ ก็คือวันพุธนั่นเองของวิชาภาษาอังกฤษจะอยู่ในวันพุธคาบแรกตอนเช้านะคะ มีเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งในการทำข้อสอบ ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำข้อสอบครั้งนี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์